เดี๋ยวต่อไปมาทำการทดสอบมาลองเทสใช้งานดูนะครับกับที่สูบลมตัวนี้นะครับนี่ มีหัวตรงนี้ใส่มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหัวสำหรับเติมแบบพวกลูกบอลอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้อันนึงนอกจากหัวเข็มแล้วนะหัวเข็มน่าจะใส่ตรงช่องนี้ได้นะครับหัวเข็ม หัวที่เป็นแบบเป็นรูเข็มนะครับ ดูเกเขาตรงนี้นะครับ นี้ยางก็ปล่อยลมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แบนเลยแบนแต๊ดเลยนะครับ ก็จะมาเริ่มกันดูเวลา จะสูบก็อันนี้กางไว้ด้านหลังนะครับกางไว้ด้านหลังแบบนี้แล้วก็ลองใส่เข้าไปดูผมใช้มันถ้าเกิดหัวธรรมดาก็ใช้หัวทางด้านรูด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแน่นดีนะครับ จะเหยียบตรงนี้เอาไว้หน่อยก็ได้นะเพื่อความไม่ให้มันดิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และอันนี้แล้วแต่ถนัด ประมาณนี้นะครับอันนี้แล้วความแข็งความอ่อนนะของลมแล้วแต่ชอบกันแล้วกันนะเพราะแต่ละคน ชอบไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมก็คิดว่ามันใช้งานง่ายดีสะดวกดีพกพาง่ายด้วย ใส่เอาไว้ใน U-Box ได้นะครับ แล้วถอดก็ดันออก ง่ายถอดง่ายด้วยนะครับก็โอเคดีนะครับพกพาสะดวกเวลาเก็บก็ดันเข้าไปให้สูบผมว่าตัวกระบอกสูบเขาแข็งแรงดีนะผมเคยรีวิวรุ่นอันเล็กๆแบบนี้เหมือนกันอีกรุ่นหนึ่งอันนั้นพังง่ายมากเลยนะครับพังง่ายกว่านี้นะครับ เนี่ยดันเก็บเข้ามานะครับ แล้วเราก็เอา ตัวขาเขานะครับ ล็อกเก็บเข้าไปแค่นี้เองนะครับเก็บเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ไว้ใน U-Box สบายๆเลยมันเล็กๆนิดเดียวนะครับเหมาะสำหรับเดินทางมีติดรถเอาไว้อุ่นใจกว่านะครับอันนึงแค่ประมาณ100หน่อยๆนะครับ ประมาณแบบหลัก ร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะครับ พกติดไว้ก็ดีกว่าไม่ต้องไปชาร์จแบตอะไรแบบนั้นมันมีบางอย่างที่เป็นแบบปั๊มลมมันก็แพงอ่ะนะถ้าแบบว่า อยากได้ถูกๆซื้อติดแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยยางแตกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับคนที่คิดว่า ซื้อติดเอาไว้ให้มันแค่อุ่นใจนะครับเพราะว่าบางทีอย่างถ้าเป็นแม็กแล้วแบบเนี้ยนะมันมาแผลที่มันไม่ได้เป็นแผล ในจุดที่มันปกติอ่ะมันเดี๋ยวนี้ใช้แทงหนอนเอานะชั่วคราวนะครับใช้แทงหนอนมันก็ติดปะเองง่ายๆนะครับผมใช้อุปกรณ์แทงหนอนเพิ่มเข้าไปนะครับพกอันนี้อันนึงแล้วก็ใช้อุปกรณ์แทงหนอนนะที่เป็นปะยางแบบใช้แทงหนอนอ่ะ เป็นกาวแล้วก็มีแท่งแทงหนอนอ่ะติดเอาไว้อันหนึ่งก็สบายแล้วนะครับยางแตกถ้าเป็นแผลปกติก็ไม่ต้องกลัวแล้วปะเองได้ง่ายๆสบายนะครับ ก็ฝากไว้กันนะใครชอบใครสนใจรุ่นแบบนี้นะครับก็ตามลิงก์ไปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ